สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับเคล็ดลับในการเลือกซื้อเพชรฉบับง่ายๆ ด้วยหลัก สี่ ซี กันนะคะ C ที่หนึ่ง คัด หรือการเจียระไน เพชรเป็นอัญมณีที่สามารถเจียระไนได้หลายรูปทรง ซึ่งจะส่งผลต่อรูปร่างความสมมาตร และการกระจายแสงของเพชร สำหรับเพชรกลมนั้น เกรดสูงสุดตามมาตรฐานเบเซอร์คือ Triple Excellent Cut ถือเป็นทรงที่แนะนำให้ใช้ เพราะเป็นทรงที่มีสัดส่วนที่ดี และสะท้อนแสงประกายออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุด และราคาก็ไม่ได้โดดเด่นมาจากเพชรเกรดใกล้เคียง การเลือก cutting เกรดนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า C ที่สอง Carat หรือกะรัต เป็นหน่วยวัดน้ำหนักของเพชร โดยหนึ่งกะรัตเท่ากับ สองร้อย มิลลิกรัม เพชรยิ่งมีขนาดใหญ่ น้ำหนักมาก ยิ่งหาได้ยาก ราคาต่อกะรัตจึงสูงตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น หากไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไซส์ไหน ขอแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มจากการสังเกตตารางด้านล่าง เพื่อดูขนาดและราคาเริ่มต้นเพื่อเป็นตัวกำหนด ขนาดที่ควรพิจารณาสำหรับเพชรขนาด premium size เองก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเช่น หากชอบขนาดของเพชรอยู่ที่หนึ่งกะรัต ก็ควรดูขนาด premium size คือ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้ากะรัตด้วย เพราะมีราคาถูกกว่ากันพอสมควร เนื่องจากการคิดราคาถือว่าอยู่คนละเกรดกัน แต่มีขนาดของจริงที่ดูเผินๆใกล้เคียงกันมาก ขนาดที่ไม่แนะนำคือ เพชรตั้งแต่ขนาดหนึ่งกะรัตที่ลงท้ายด้วยจุดศูนย์ศูนย์ เช่น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เพราะหากเกิดรอยบิ่นแล้วต้องนำไปเจียระไนใหม่ เพื่อลดรอยที่เกิดขึ้น น้ำหนักของเพชรจะหายไป ทำให้น้ำหนักของเพชรนั้นตกเกรดทันที เช่น ถ้าเพชรขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กะรัตพอดีแล้ว ต้องนำไปเจียระไนใหม่ ก็จะกลายเป็นเพชร ศูนย์จุดเก้าเก้ากะรัต หรือต่ำไปกว่านั้น ซึ่งราคาจะเสียไปค่อนข้างเยอะ C ที่สาม Color ในธรรมชาติสีของเพชรมีได้หลายสี แต่เพชรสีขาวนั้นได้รับความนิยมมากที่สุด เพชรสีขาวแบ่งระดับสีได้หลายระดับ ตามตัวอักษรตั้งแต่ D น้ำร้อยขาวที่สุด แล้วไล่ลงไปตามลำดับ E F G ซึ่งตรงนี้เองที่หลายท่านมักจะเข้าใจผิดว่าเพชรที่ดีต้องเป็นเพชรน้ำร้อยเท่านั้น แต่จริงๆ สีของเพชรห้าสีที่ขายดีสำหรับเพชรไซส์ไม่เกินหนึ่งกะรัตก็คือ D ถึง I คือน้ำหนึ่งร้อยถึงน้ำเก้าสิบห้า เลยอยากให้เพื่อนๆลองช่วงไว้ก่อนแบบนี้จะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างหากชอบเพชรน้ำเก้าสิบเจ็ดเป็นพิเศษ ก็อยากให้ลองเปรียบเทียบสีก่อนและหลังหนึ่งขั้นด้วยคือน้ำเก้าสิบแปดและน้ำเก้าสิบหก เพื่อดูว่าหากนำสีเหล่านี้ไปเทียบกับปัจจัยอื่น แล้วจะส่งผลต่อราคาอย่างไร เช่น เพชรน้ำเก้าเจ็ดกับน้ำเก้าหก เมื่อลองดูเพชรเม็ดจริงแล้วรู้สึกว่าสีไม่ต่างกันมาก ทำให้หากเลือกเป็นน้ำเก้าหกจะได้เพชรที่มีขนาดใหญ่กว่าน้ำเก้าเจ็ดในงบประมาณที่เท่ากัน C ที่สี่ Clarity หรือความสะอาด ความสะอาดของเพชรอาจเป็นปัจจัยที่หลายๆคนให้ความสำคัญน้อย แต่จริงๆแล้วเป็นปัจจัยที่ไม่ควรละเลยเลย เพราะความสะอาดของเพชรจะส่งผลต่อความเปล่งประกายของเพชรโดยตรง โดยเพชรที่มีตำหนิเยอะ การเดินทางของแสงจะไม่สมบูรณ์ และประกายไฟก็น้อยลงไปด้วย ความสะอาดที่แนะนำคือตั้งแต่ ไอ เอฟ จนถึง วี เอส วัน แต่ทั้งนี้อยากให้เพื่อนๆ ลองมาเปรียบเทียบราคากันก่อนเช่น ไอ เอฟ และ วี วี เอส วัน ดูแล้วมีราคาไม่ต่างกันมาก อยากให้แนะนำเลือก ไอ เอฟ ไปเลย เพื่อให้ได้เพชรที่ไม่มีตำหนิและมีประกายไฟดีที่สุด ค่ะวันนี้ก็ได้เอาเคล็ดลับในการเลือกซื้อเพชรฉบับง่ายๆด้วยหลัก สี่ ซี มาฝากกัน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ